เอากันให้เจ้าหน้าที่ของตชดที่อำเภอพัทลุงนะครับนะ ก็ได้ควบคุมตัวน้องเนื่องจากน้องเป็นบุคคลหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงนะครับนะในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง นะครับนะ เอ่อในหมายจับเนี่ย ศาลจังหวัดพัทลุงออกวันที่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกในหมายจับนี้เราเคยถูกจับมาก่อนไหม
ไม่
ไม่ที่นะเราเป็นบุคคลเดียวกันไหมกับหมายจับนี้
ครับ
หมายจับนี้เราไม่เคยถูกจับมาก่อน แต่ว่าควบคุมตัวเนี่ยเราได้รับบาดเจ็บได้มาก่อนไหมก่อน
ไม่ไม่ครับ
นี่มาเราอยู่เนาะไม่ต้องกลัวว่าจะทำลายร่างกายได้เนาะ หลังจากนี้เดี๋ยวทำบันทึกจับกุมแล้วก็นำส่งศาลจังหวัดพัทลุงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายนะเนื่องจากเราผิดเงื่อนไขในเอ่อเงื่อนไขการคุมความประพฤติเราทราบดีใช่ไหม
ครับครับ
ใช่ได้ที่เราไม่ไปคุมไม่ได้แต่เนาะ
วันนั้นไม่ได้ไปซึ่งไม่ตั้นวันนั้น
ก็เลยลืมยาวมาเลยใช่ไหม
กับ พอวันก่อนนั้นผมไปที่น้องจุ่มเจ้งเนี่ยซึ่งก็ไม่เก้นเวลานั้น
อืม
ซึ่งก็เลยไปช่วงบ่ายกับพอไปซึ่งก็ไม่มีใครเลย
อืม ก็ขนาดเดี๋ยวเราก็หลับทราบไม่เร็วนะเดี๋ยวปีแจ้งพิษแจ้งได้ทราบแล้วก็ ไปจุดนี้เลยไหมหรืออีเปลี่ยน
ไปไปปีไหน
เดี๋ยวไปตามบันทึกก่อนนะเดี๋ยวไปท่าน
ไปติดไปปันลุงเลยใช่ไหม
อ่า
ไปเปลี่ยนจุดอื่นก่อนไป
อ่าเป็นจุดอื่นก่อนก็ได้ เป็นจุดไหม เอาเราเล่ก่อนเอา
ถึงป้มกันไม่ตัดเลยถึงบอกบอกว่าไปถูกรอบบอก
ไม่แต่อันนี้มันคุม
ไปเลยไปเลย ยังไม่ไป
เอาโอเคเดี๋ยวแสดงไหมก่อน
ตาไปนั่นไล่ห่าง
ใต้รูป
นี่
ตัวใช่ไหม
ใต้รูปดีโม
ครับ โอเคครับ
อืม
ที่จอบมันจอบคลิปไหนมาเสียบเลยนะ
คลิปอยู่ในป่ายางเดี๋ยวว่าจะยิกกัน
จริงอะเล่เล่เล่ถูกคลิปมานี่
ในในเปิดเลยที่เปิดในนู้นเลยที่น้อง
ไม่ไม่
เอาเอาเอาแน่แน่เอาเปิดเปิดไอทีได้
คลิปไหนวะ ที่ว่าคนใต้ปลัดในโบไหมวะ
มันไม่ที่ ที่เดินโบมาที่ไปนอนเป็นลมอยู่เนอะ
หรือว่าหรือ
ที่ว่าตื้อไม้ตื้อไม้อยู่กันนะ ตื้อไม้ยาวอยู่กันนะ
ชื่อไม้งาม
ไม่หาไม่ว่าวันนั้น
เปิดเลยที่เอา
เอาเปิดได้ทีได้ดิ
Fc ตัวจริงมันต้องรู้
ถึงกับคิดมาตลอดเลยว่าสักวันจะได้รวมงานกันใช่ไหม
ได้ร่วมงาน
ครับ
อ๋อเนี่ยวันนี้ก็ได้รวมงานกันแล้ว
วันนี้ก็คือฝันเป็นจริงแล้วนะ
พี่ก็มาเติมเต็มไม้ในสิ่งที่ตัวเองก็
จริง การได้ไหม
อืม
จับหรือจับไอ้ก็วัวรอได้ยิ้มได้นี่นี่ก็ไม่เกลียดตะกุน
ปั้นปั้นปืนมังตอนตอนกล้าไปฮะกล้าไปจับจุดนี้
ก็ยินนะถึงก็รู้ได้
มันเลว
ว่า
ว่ามันเลย
มันแล้ว
กับ
เหมือนกันไหมกับในคลิปกับตอน
ถึง
เหมือนเหมือน
ที่ ปฏิบัติจริง
ถึงถึงรู้สึกดีใจหรือว่ารู้สึกแบบ
กับ
ภูมิใจ นี่ถ้าจุดอื่นมาจับมันคือรู้สึกมันเพิ่มมั้ง
จุดเอ็นมาจับเยอะๆครับ
เฉยเฉยอ่ะ อ๋อพอจุดนี้มาถึงก็เห็นเรายิ้มยัง แต่ว่าเราเหลือนกันนะจากตันผู้ชมกลายเป็นนักแสดงได้นี่ถือว่า
เดี๋ยวปีไป
ฝีมือดีนะ
เดี๋ยวปีไปตั้งขายตัวเองเป็นแฟนตัวยงเลยเจอเฟซเลยเดี๋ยวปีไปตั้งขาย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อนเอ็มยูว่า
อ่าเดี๋ยวถ้าจัดนี่เดี๋ยวตามเสื้อกันช้างศึกสองเลย
เออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเรือไอ้นะ
สกรีนเลย
ถึงถึงคลิปไหนนี่แต่มันคลิปเกี่ยวกับอะไรวันนั้นไปจับอะไรอ่ะ
อืม
เกี่ยวกับจับ ก้นเมื่อกับว่าจอดจอดกันนั่นดิที่ว่าตื้อไม้ยาวไป ไปกันแล้วนั้น
อืม
ในป่ายางเนี่ยเดินตามไป มันจะมีน้ำอยู่หน่อย
อ๋ออันแหละคลิปถ้าใน TikTok กันคลิปปักหมุดคลิปตี
อ๋อ
หยอดอัน
ตึงตึงเราติดตามใน TikTok หรือว่า
ตีปักหมุดอยู่
ในเฟซในเฟซกับใน
Facebook ด้วย
TikTok นี่ไม่ได้ติดตามดี
ถึงถึงมันเปื้อว่าหนึ่ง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 คือเพจนี้มันขึ้นมาเองเหรอ
อ๋อ
กับ
มันเอไอมันจับระบบได้ว่าเราเป็น
อู้มันรู้ปรือไม่รู้เนาะว่า
ว่าเรานี่ไม่จับมาถึงหนึ่งหนึ่ง
ว่าว่าเอไอเมื่อมันรู้ว่าตัวเองไอ้นี่นี่มาอยู่
ถึง ถึงก็โจ้ไอ้เหรอว่าเราติดตามเหรอ
มันขึ้นมาเองครับคลิป
ถึง ถึงคอมเมนต์ด่าได้เดี๋ยวไหม
มานี่มามาคลิปนี้
ไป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 คอมเมนต์ด่ามั้งมั้งไหม
ไม่ไม่
เอออย่าไปเจอคอมเมนต์เขาทำให้นะ
เขารู้เขาเขารู้พี่นะบอกไปคอมเมนต์ก็เรื่อนว่าก็เห็น
เออ
ติดร่างเลย
นี่เหรอ
คลิปนี้ไหม
นี่มา มันมีอยู่คลิปนึงเลยปีที่เดียวตื้อไม้
อืม
อืม
ตื้อไม้อยู่กันซึ่ง
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยว ทำเสื้อให้ตัว <laughs> ตึงกินข้าวกินอะไรแล้วไหม
กินแล้วครับกินแล้วกินกินข้าวพอดีเลย
เดี๋ยวก็เรียก อ๋อกินละไหมเดี๋ยว
ไป
ไม่แล้วนะ
แต่ว่านะถือว่าเราได้มาร่วมงานกันนะ
ครับ
อืม
จากมีการ เลื่อนกันถือว่าโอเคประสบความสำเร็จแล้วเราครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
ครับ
เออ อย่าลืมไปกดไลค์คลิปตัวเองนะ <laughs> ถึงนี้เจ้าหน้าที่เขาเดี๋ยวจับเดี๋ยวด่าได้หลงมา
ไม่ไม่ไม่
ทำงานร่างกายได้ไหม
ไม่
ถึงนี้โกรธไหมโกรธไหมก็มาจับ
แต่
ไม่ไม่
โกรธไหม
ไม่
ไม่นะ
ยอมรับในสิ่งที่เราผิดนะเนาะเราผิดพลาดเองว่าเราไม่ได้ไปใช่ไหม
กับ
จะว่ากันไปตามนั้น
ผิด เออพอไม่จับมาตำรวจไป นะ
กับ
อืม
เสร็จจากนี้ครับไอ้ทำไงได้นะ
กับ
จะได้ก็ทำ โอเคเอาขอบคุณครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของตรวจเตรียมสินะครับนะ ก็ได้ควบคุมตัวน้อง น้องนี่
กับ
นะครับนะถึงเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงนะครับนะที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าทับสองห้าหกหกนะครับ ของศาลจังหวัดพัทลุงลงวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับในฐานความผิดเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับนะตามหมายจับนี้น้องเคยจับมาก่อนไหม
ไม่
นะที่เรา น้องนับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนี้ใช่ไหมครับ ระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเดี๋ยวจะนำชกเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ทำลายร่างกายหรือว่า
ไม่
อะไรแบบบ้างไหม
ไม่
ไม่มีนะซึ่งเรามีอาการบาดเจ็บมาก่อนบ้างไหม ไม่มี ซึ่งก็ เอ็นปีก็ว่าหกปีก็เบอร์เป็นอะไรครับ
Fc
Fc ติดตามจากช่องไหนครับ
เอ่อ จากจุดมัน
เออ
จากตรงนี้
จากที่ช่องนี้
จากที่ตรงนี้
ซึ่งวันนี้เราได้มาร่วมงานด้วยกันเลยนะ
กับ
ถือว่าความฝันที่เราตั้งไว้เป็นจริงแล้ว
กับ
นะ ซึ่งที่เขาตามว่าโกรธไหมนี่ก็คือโกรธไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่ได้โกรธได้นะเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามหน้าที่นะ
กับ
แต่ว่าเราก็ได้เรื่องกันเดี๋ยวย้ายน้องเขาทำเป็นเป็นตัวยุ่งให้นะ
กับ
เดี๋ยวบอกน้อง
เดี๋ยวไปไปตั้งขาเป็นแฟนตัวยงไงโอเค
โอเคนะ
กับ